สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาดูเจ้าเบอร์เบิ้ลมาร์คของเราค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเลี้ยงเบอร์เบิ้ลมาร์คไม่สวย เลี้ยงแล้วใบไม่โต แล้วก็เลี้ยงแล้วเขาเขียวไม่ด่างเนี้ย เดี๋ยววันนี้จะมีแนะนำวิธีเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาชมความสวยของเบอร์เบิ้ลมาร์คต้นนี้ก่อนนะคะ สำหรับเจ้าต้นนี้นะคะ เป็นไม้ที่สวยมากๆเลย และราคาก็ย่อมเยาราคาไม่แพงด้วยค่ะ สามารถซื้อมาปลูกประดับบ้านสวยงามได้ ดูความสวยของเขาสิคะ สีเหลืองแสบตามากๆเลยค่ะ สำหรับราคาตลาดตอนนี้นะคะ ที่สวนเราจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ 200-500 บาทเท่านั้นค่ะ คัดลายแบบสวยๆเลยค่ะ เป็นไม้ที่สวยมากเลย ความสวยเขาคือสวยไม่แพ้ก้านส้มด่างเลยนะคะ ดูสิคะ สำหรับปัญหาที่เจอบ่อยนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงเจ้าเบอร์เบิ้ลมาร์ค คือการที่ตัดไปตัดมาแล้วเขาเขียว เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วทำไมเขาเขียวใบไม่ด่างแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีวิธีช่วยดูนะคะ วิธีตัดไล่ตาด่างค่ะ ว่าต้องทำอะไรยังไงเนาะ ความสวยของเขาเป็นไม้ที่สวยมากค่ะ แล้วก็เลี้ยงง่าย โตไว ถ้าเลี้ยงถูกวิธีนะคะ จะโตไวมาก จะใบใหญ่บึ้มแบบนี้เลยค่ะ ต้นที่เห็นคือต้นที่เล็กแล้วนะคะ ที่สวนเคยมีต้นใหญ่กว่านี้ค่ะ ใบใหญ่มากๆเลย มาดูกันเลยค่ะ วิธีการตัดแล้วก็วิธีการขยายพันธุ์ของต้นนี้นะคะ แล้วก็การไล่ตาด่าง เราจะมีวิธีการดูที่ง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นของเขานะคะ ต้นของเขาเขาจะแตกกิ่งก้านออกไปอะค่ะ นี่ค่ะ วิธีเลี้ยงให้เขาแตกอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆต้องตัดขยายบ่อยๆอะค่ะ แล้วเขาก็จะแตกออกมาเป็นพุ่มสวย บางคนเลี้ยงแล้วไม่กล้าตัดอย่างเงี้ย ต้องลองตัดดูนะคะ ต้องหัดขยายดู แล้วจะเห็นเขาเป็นพุ่มสวยเลย ให้ดูรอบๆนะคะ วิธีเลี้ยงเราก็วางเลี้ยงกับพื้นแบบนี้เลย สิ่งที่เราใช้ปลูกนะคะ วัสดุปลูกจะใช้เป็นมะพร้าวสับล้วน มะพร้าวสับก็คือจะใช้ชิ้นที่ใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาอมน้ำจนเกินไป นี่ค่ะ บางครั้งเขาอมน้ำเกินไปอะค่ะ ใบเขาก็จะช้ำ เหมือนช้ำน้ำ น้ำเยอะไปอย่างเงี้ยค่ะ ที่สวนต้นนี้สำหรับต้นนี้นะคะ เลี้ยงใต้ต้นไม้ค่ะ แสงรำไรให้แสงส่องถึง ให้เขาได้รับแสงและรับสารอาหารที่เพียงพอ การเลี้ยงต้นไม้นะคะ ทุกต้นเป็นเหมือนกันหมดเลยก็คือ แสงต้องถึงสารอาหารต้องเพียงพอ แค่นั้นต้นไม้ของเพื่อนๆก็จะสวยแล้วค่ะ นี่นะคะ ก้านของเขาก้านลายด่างชัดเจนค่ะ ลายด่างชัดก้านสวย เวลาจะตัดต้นเบอร์เบิ้ลมาร์คนะคะ ต้องสังเกต ลายก้านให้ดีนะคะ อย่างต้นเนี้ย เห็นไหม เราจะตัดตรงที่มีรากอากาศออกมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆต้องดูตรงที่มีรากอากาศ แล้วก็ดูลายก้านที่ด่างนะคะ เป็นการไล่ตาด่างเขา เพื่อที่ว่าเราจะได้ ต้นใหม่ที่แตกออกมาเป็นลายที่ด่างสวยเหมือนยอดที่เรายกไปอะค่ะ นี่นะคะสำหรับการตัดขยายพันธุ์ เพื่อนๆก็ต้องสังเกตอย่างแรกเลย รากอากาศค่ะ ว่าข้อเขามีรากอากาศไหมที่จะพอยกยอดได้ และก็ดูลายด่างค่ะ ว่าต้นเขามีลายด่างไหม ผ่านไหม ตรงลายด่างมีตาสามารถที่จะแตกเป็นยอดใหม่ได้หรือเปล่า แค่นั้นเลยค่ะ หลังจากตัดแล้วนะคะ จะเอาไปชำโดยการชำน้ำ วิธีชำน้ำก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็เอายอดที่เราตัดเนี่ยแหละค่ะ เอาไปแช่ในน้ำสะอาดน้ำเปล่า บางครั้ง จะสามารถใส่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ ให้เขาเกิดรากฝอยได้ไวขึ้น หรือว่าจะตัดแล้วก็นำไปอบ วิธีอบก็ ใส่ถุงอบมัดยางปกติเลย ใช้มะพร้าวสับนะคะ ปลูกแล้วก็นำไปใส่ถุงอบ เมื่อรากเขาดีแล้วก็นำออกจากถุงอบค่ะ กรณีที่ชำน้ำ เมื่อเขาแตกรากฝอยแล้วก็ลงปลูกปกติ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกเบอร์เบิ้ลมาร์คอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วเบอร์เบิ้ลมาร์คของเพื่อนเขียวมากกว่าด่าง เราก็จะมีวิธีแนะนำให้เพื่อนๆตัดยอดที่เขียวทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ วิธีการตัดเพื่อนๆต้องเล็งจุดที่เขามีตาด่าง สังเกตดูที่ก้าน หลังจากตัดนะคะ ตาด่างตรงนั้นน่ะเขาจะแตกเป็นยอดใหม่ที่ด่างสวยงามค่ะ ลองไล่ด่างใหม่นะคะ พวกใบเขียวยอดเขียวเอาออกเลยค่ะ อย่าไปเสียดายเนาะ เพราะว่าเอาไว้ยังไงเขาก็ยากที่เขาจะกลับมาด่างนะคะ จากที่เลี้ยงมา เขาจะยิ่งเขียว ดีไม่ดีก็คือเขียวแบบกลืนด่างไปเลยอย่างเงี้ย สู้เราเด็ดทิ้งซะดีกว่า เป็นการไล่ด่างใหม่ไม่ต้องเสียดายค่ะ ที่บอกว่าไม่ต้องเสียดายเพราะว่าต้นเบอร์เบิ้ลมาร์คต้นนี้นะคะ เขาจะเป็นไม้ที่พอเราตัดแล้วเขาจะยิ่งแตกเป็นพุ่มอย่างที่บอกต้นคลิปค่ะ ดังนั้นก็คือไม่ต้องเสียดายเลย ที่สวนจริงๆมันไม่ได้ด่างสวยทุกต้นค่ะ แต่เราก็ตัดไล่ด่างใหม่ ยอดไหนไม่สวยคือเอาออกเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับฟิโลเบอร์เบิ้ลมาร์ควิธีการเลี้ยงคือไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ แต่เราต้องตัดไล่ด่างให้เป็นแค่นั้นค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปดูต้นอะไรในสวน ก็ฝากรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ